สวัสดีครับ วันนี้จะเอาให้ฮาเลยนะครับ นี่มาแล้วพัตเตอร์น้องผมเองครับแฮะ
ไปดูคุณหนิงหน่อยสิ
เอ้ย เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ มาแล้ว ก็ฟันข้างล่าง ข้างล่างนะครับเป็น ตรงกลางครับออกมาแล้วสองสี่ สองหรือสามนี่แหละครับอืมอืม อืมมาทำอะไร อืม เอ๊ะ เอ๊ะ ไอ้ พัตเตอร์ เอ๊ะ ก็นะครับ อืมเรา โอ้โห ขึ้นมานั่งเองได้แล้วนะครับ แล้ว ช่วงบ่ายวันนี้ครับ ยืนเองได้แล้วนะครับ บ่ายวันนี้ครับ ยืนแบบไม่เกาะนะครับ แล้วก่อนหน้านั้นแบบเกาะขอบเตียงครับ ซ่ามากเลยครับต้องระวังนะครับเนี่ย โห เฮ้ เอ๊ะ เฮ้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  มันมาแล้วมันมาแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ แช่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  ไอ้ตะ
ไปเดี๋ยวหาไปกิน
โอเคครับ ก็แค่นี้พอนะครับ ครับสวัสดีครับ